หมื่นเงินหรือว่าหมื่นเกลือ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง
เวลา เขาขายเขาขายเป็นกิโล
การ
สี่กิโลลอยค่ะ
ถ่ายทำรายการของสวทอุบลราชธานี
ผมมาบอกกันไว้เนาะ
ก่อนที่ถ่ายทำรายการมีการเตรียม
มันแพงค่ะ
เตรียมผู้ให้สัมภาษณ์ไปก่อน
เปรียบเข้าจะ
โลร้อย
กำลังอยู่ขอได้เราว่าได้พื้นมันยังไหนพื้นบ้านไหนมันจังต้มดี
เออ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
ไป
แล้วก็ต่อไปแพงแต่ต้มดี
ผมก็ไปบอก
ไปค่ะผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
ไปผู้สาธิต
เออเดี๋ยวผมจะเปิด
ไปน้ำดอก
ไม่ให้ให้ในเจ้าไปก่อน
ละสามสิบสามโลร้อย
เออเพื่อมันออกไปไกลเด้แม่นบ่เพื่อเข้าตัว
เอากับแม่นซะเนาะงามกับว่าหาวเจ้ากับว่าซี่ก็กับว่าซี่เจ้าก็ตอบถูกด้วยล่ะ
ก็บ่ไปหยังบ่ไปหยังบ่ไปโลดแต่ว่าแล้วขายจริงๆเขาก็สิขายอีกแบบนึง
ค่ะ
นี่ขั้นตอนการเตรียมครับ
ถ่ายหนังถ่ายหนัง
ในขั้นตอนถ่ายทำที่
ท่านนักกิจออกรายการมืออื่นแม่นบ่
เอาอีหลีตัวนี้
ชมต่อไปครับ
บ่มั่นใจว่าน้องเขาสิตัดทันบ่
อ๋ออ๋ออ๋ออาจจะเป็นซุกหนาซุกนี่บ่ท่าน
ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดในเพจในเบิ่งในตอนตอนที่นั่งคุยกันเนี่ยตอนที่มาเนี่ยโดยเหตุผลว่ามันได้มาแล้วมันได้ได้หลายๆอย่างทำเห็นห้างตอนนี้ผมพอใจแล้ว
น่า
ผมไม่ได้เห็นห้างห้างตกเกลือนี่มันหลาย
ของแท้เนี่ยมันของแท้เนี่ยโอ้ยของ
อบตก็มามาถามสื่ออยู่ได้ห้าง
อยากได้ฮอดต้นบักเฮียนไป
ลาติกเพิ่นจะเอาไปไว้
น้ำกระดกกระเดีย
อนุรักษ์
ที่ไปปลูกเป็นหัวใหญ่
เอาดีแล้วถ้าว่าไปปลูกเป็นหัวแม่นะ
นั่นเมียนเอองาม
แม่น
มันหนาวที่เรามีคนขุดให้อยู่ห่างมัน
เดี๋ยวให้มันอันนั้นฝนก่อน
แม่น
หนาฝนยังมาเอา
หน้าฝนจัง
เอาง่าย
ยามนี่มัน
มายามอีกแม่นาฝนน่ะมายาม
น้ำเมียนอยู่หนองยาม
มันจังได้มายามกันอีก
เออแม่น
นาฝน
แล้วก็ไปเที่ยวก็ไปน้ำหัว
เอา ปลูกก็ไม่นาแรงเออนาฝนมันสิบ่ค่อยติดกันก้นก้นเอานาแรง
แม่ถ้าบ่
แม่น
หดน้ำคือเรางาน
มาหดน้ำไว้บ่
บ่บ่เออบอนบอนบอนหดไปแล้วเอาไปเลย มันแต่งได้มันขนาฝนมันจะตายขนามาก้นน่ะนะ
แต่ว่าเคยปลูกแล้ว
ส่วนมากเขาบ่บอนก็ไม่เขาจะเอานาบอนนานี่บอนนาแรงก้นก้นก้น
นานี่มันก็ขาดน้ำอยู่แล้ว
แม่น
มันก็อยู่ได้
อยู่ได้
อ่าเฮาไปให้น้ำมันนิดนึงแห้งเกิด
ปูมาจัง
น้ำน้ำให้มะม่วง
ปูมาจังสิปูมาจังสิมันสิเกิดห้างขึ้นอีกแน่นี่บ่แม่นปูมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
จังนี่
เอาโตกันเนี่ยหลายมันสิออก
น้อยกับ
นี่ต้องคอยมายิ่งแง่เขาก็จะเก็บไปตำสะบกม่วงเนาะ
อันนี้เอานั่งเป็นหน่วยมาเออ
กระป๋อมยัง
นั่งเป็น
เนี่ยยังบ่เดือดอยู่นี่
เออ
แม่มี
หลาย
อนุรักษ์
แย่บ่อยากอนุรักษ์บ่อยากให้มาหาปานใดนะ
บ่มีหรอก
ได้เบิ่งมันยามมื้อเช้า
อ๋อ
แม่ก็ยังอยู่
มันบ่ได้หรอกเจ้า
สวนอนุรักษ์ไว้รุ่น
ไว้รุ่นบ่อนุรักษ์นำเฮา
เจ้าบ่อยู่มันก็บ้าที่เก่าแล้วบ่มองหา
อนุรักษ์ไว้จังซั่นล่ะ
หน่วยนั่น
เขาบอก
ปาก
เขาบอกว่าก็วางสั่นละแต่มันหามบ่ได้
ไว้
หลายได้จักหน่อย
เพิ่นก็บ่ค่อยมาดอกเพิ่นอนุรักษ์คือกัน
เออ
แม่นอยู่
แต่เฮากินมันหมดมันก็บ่ได้เห็นเนาะ
น้ำคันแท้
พอมาถึงมันก็แล่นลิดๆๆไป
อยู่เฮือนห้วยเฮาเฮาไปปล่อย ปีหนึงหลายหลายเขาเขียนป้ายไว้ทีนี้ไม่ได้เลี้ยงแย่นะว่าซั่นนะว่า
อืม
สามมือหมดเลยมันมันอ่านไป
ไปกวนหูอยู่เฮียนย้ายผางเห็นอยู่มีตัวใหญ่ๆมันสิเหลือธรรมบาล
เขียนป้ายว่าบ่มีป้ายคือ
แต่ก่อนมันก็บ่ได้กินยาเด้มันบ่
หลายคนหลายเก็บหลาย
มันสิแนมกลับ
แถวนี้มันก็เข้มเหมือน
ไปสิหลายได้เขียนไปไว้
ก็สิขึ้นจังซั่นแหละ
พวกนี้กับห้างหมู่นี่แม่นคนยามียาหยังบ่นี่
ใหญ่
มันแหลกเข้มกับ
ใหญ่
ยายมี
มันหลายกว่านี้
อันขอขอเจ้าคนแหน่มาอธิบายตัวนี้ฟังแหน่
ไปแหนมไปนี่ใหม่มึง
อธิบายบัก
ไอ้แหลม
อันนี้ต้นนี่เอิ้นว่าต้นอิหยังก็ครับ
ต้นบักขี้แฮดจ้า
ต้นบักขี้แฮด
นี่นี่หน่วยมันนี่กำลังดิบ
อืม
แต่หน่วยมันสุกแล้วมันสีขาวรสหวาน
รสหวาน
จ้า
บ่เบื่อ
อันไปกินกับหยังเฮ็ดหยัง
อ้อมใส่หมกหอย
เวเวลากิน
ออมใส่บักหอย
อ้อมตอนไหน
ยอดมันออมใส่ไก่นี่
ยอดแม่น
ออมใส่ไก่ก็ได้จ้า
อ๋อยอดเนี่ยอ้อมได้เลยบ่นี่
จ้าออมได้เลยนี่อ่อนๆนี่
อืม
นี่
ครับ ต้นต้น
เอายอดอ่อนๆมันนี่แซ่บ
ขี้แฮดต้นผักขี้แฮดอืมบาดนี้หน่วยกินตอน
จ้า ผู้เฒ่าโบราณ
หน่วยกินตอนใดจังใด
เนาะหน่วยกินน่ะมัน
ตอนนี้กินตอนตอนนี้ได้บ่
มัน
กินตอนนี้ได้บ่
กินตอนนี้บ่ได้จ้ะมันมันดิบมันสิบ่มีรสชาติ
บ่มีรสชาติ
ถ้ามันสุกแล้วมันสิออกรสหวาน นี่ยอดมันก็เฮ็ดอาหารได้นี่
อืม
ประกอบอาหาร
ต้องให้มันสุกเป็นสีขาวก่อน
จ้า
เอาไปเฮ็ดอาหารอีหยังได้อย่างหนึ่ง
พุ่นละทางจังหวัดอำเภอเขาพุ่นละมา
คือว่าไปตำ
ไปตำใส่บักม่วง
ตำใส่บักม่วงใช้ต้มตอนไหนใช้ต้ม
ฮะ
ใช้ต้มอยู่บ่
นี่นี่นี่ใส่ต้ม
เออเออนี่ใส่ต้ม
ยอดมันนี่นะ
หน่วยตำใส่บักม่วงกับเฮ็ดหยังอีกได้
ยอดมันนี่ประกอบอาหารก็ได้
อ่า
ออมใส่ไก่ออมใส่หยังก็ได้
หน่วยมัน
ตามเฮามัก
หน่วยมันตำได้แต่บักม่วงหรือเฮ็ดหยังกินแน่
จ้า
กินใน
เฮา
กิน
เฮากินธรรมดาก็ได้
อ๋อมันมีรส
มันมีรสหวาน
รสหวานอ๋อ
จ้า
มันเกิดอยู่บ้านอยู่บางแห่งบ่มีเด้
บ่มีแล้ว
แสดงว่ามันเกิดอยู่กับสถานที่ดิน
เกิดอยู่แต่สถานที่
ดิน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 มันต้องเป็นเข้ม
มีหลายอย่างก็อยู่บ่อน
ๆหืม
เขาเจ้าเขาเจ้าอันประกอบยาขายนะขวดละพันสองพันเพิ่นสิมานี่เลย
อ๋อ
เพิ่นสิมาหาเอา
แปลว่าเป็นยาที่
จ้า
เออขายได้หมดเลย
อืม
อันนี้อีหยังดอกมันสิเป็นหัวคือกะทรายนี่ก็มีจ้ะ
ครับ
มันอยู่บริเวณนี้
อยู่นี่เลยติ
จ้า
พวกหมอยาเขาเจ้าฮู้
จ้าเพิ่นเคยมาจ้า
งานพอยินอีบ่
เพิ่นให้โลละสิบบาท
แม่
มันสิเป็นเขี้ยตัว มันสิเป็นเขี้ยเป็นหนาม
ตอนลูกค้าน้ำกันเฮา
แล้วก็ในนั้นก็มีมีต้นขี้แฮดนี่แหละเป็นยา
อีกอันนึงมันมีอีกอันนึงจ้ะ
จำบ่ได้
จำได้ต้นอีหยังดอกมันหุ่นอยู่หน้าห้างหนู
แต่ว่าถ้าเห็นจำได้โลด
อยู่หน้าห้างหนู
จำซื้อบ่ได้
จ้ะอีหยังฮือ
อิหยัง
อันอีหยังฮือที่มันเป็นหัวคือกระไส้นี่เพิ่นถามอยู่นี่มันเฮา
เออต้น
เออนั่นก็มีบ่นี่มันมีหลายอย่างเด้
ผักซี่ต้น
ซี่สร้างละต้นซี่สร้างละ
เออ ผักซี่สร้างนั่นก็อ้อมใส่ป่าอ้อมใส่กบอ้อม
ขี้สร้าง
ก็ได้ซี่สร้าง
ความจริง
เออผักซี่สร้าง
ผักซี่สร้าง
ที่เสาตัว
โอ้เขาเอิ้นอีหยังเหรอ
ยา
หัวมันสิเป็นคือหัวกระไส้นี่
ต้องไปหา
พวกเพิ่นเฮ็ดยาขายขวดละพันเพิ่นมาหาเอาว่าสิฮู้นะ
ครับ
เพิ่นมาจ้าง
ครับ อ้าวขอบคุณหลายๆครับครับ
จ้าจ้า
มีอยู่มีอยู่เขาเอิ้นหยัง
เขาเอิ้นอีหยังล่ะบัด
นี่ผักซี่ใหม่คือใหม่ผักซี่นี่มันมีหนาม
เออถ้ามันมีหัวน่ะ
แม่นโอ้ยหลายโพด
ให้ไหน
อยู่หน้าห้างกูก็ยังยังอยู่น่ะ
ให้บ้านไหนมาโอนน้ำไปเหมือนมันมาเห็นมันอยู่ในอีมันหลาย
คุณเด้บ้านน้องเสียมมาก้นข่อยก้นขายมือหนึงคนละสามร้อยบัดนี้
คนขายกับยายปุ่มบ้าน
เนินนั่น
เพิ่นล่ะ เพิ่นละฝัน
ขาย
เพิ่นว่าบ่อยาก
ไปเข้าฝันอีนาดเข้าฝันอยู่กรุงเทพ
ยังอยู่สิยังอยู่ห้างคุณยาย
แม่อย่าไปขุดอันนั้นเพิ่นเด้อว่าซั่นละเศร้าบ้านนี่
แต่ว่าเพิ่นบ่อยากให้เนาะมีของรักษา
ไปเข้าฝันลูกสาวอยู่กรุงเทพพุ่นเขาอยู่
มันเป็นตะย่านขนาดนี้ครับแต่ละเงาแต่ละเงานี่เป็นร้อยๆพันๆเป็นคือมันแก้วออกมา
เป็นแซง
อืมครับ
โอ้เป็นตะย่าน
หัวมันคือกระไส้นี่ล่ะ
เขาเอิ้นอิหยังดอกเขาผสมยารากสามเส้า
โอ้รากสามเส้าโอ้
รากสามเส้า
ท่านผู้ชมรู้จักบ่ครับ
มันบักหลายเออ
ยา
ผสมรากสามเส้านี่แหละเขาเอาไป
เอามา กวนทาง
ขาย
ทางมันเนี่ยย่านน้ำเนี่ยแมวเขาว่า
เออมันเป็น
ไปเข้า
คือผักซี่สร้าง
เดินบ่ไปเข้าฝันลูกสาวอยู่กรุงเทพ
อ้าว ครับ
ไปขุดเอาอันเฮ็ดปวกเพิ่นเด้อ
อ้าว ขอบคุณหลายๆครับบันทางคณะท้ายท่ามันมาแล้วครับ ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ไว้ง่วนกี้